ผักเม็กพี่น้อง บรรยากาศดี กินหยังก็แซ่บ <laughs> ตึงตึงตึงฟู <laughs> Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกคนครับ จากลูกอีสานพากินพาเที่ยว มาพี่น้องมา มีแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าครับ กับบรรยากาศดีครับ ทุ่งนาใต้ตีนเขาคือเก่า บรรยากาศสบายตาเขียวขจี อ่ะ มื้อนี้เป็นก้อยขมครับพี่น้อง มีก้อยขมกับผักเคียงหลายๆเลย มีผักเม็ก มีมะระขี้นกครับ แล้วก็ลูกโดด อ่ะ มะเขือคืน แล้วก็นี่ครับ กระเทียมโทน อ่ะ แซ่บๆ นี่ ข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่า มาพี่น้องมา โอ้ อ่ะ คืออยากกินอีกแล้วครับ คลิปนี้ <laughs> อ่ะ ลุยเลยพี่น้อง บรรยากาศก็อาจจะมีเสียงแว่วๆนะครับ เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เพิ่นตัดหญ้า ขมอำลำเลยพี่น้อง ผักเม็กพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกมื้อพี่น้อง ทำงานไปลุ้นไปนำ ผักตุ่ม แบบแซ่บหอมๆ อ้วนมาก ผักเม็ก ผักกาดหิน ฝนฟ้า ทางบ้านพี่บ้านน้องไปไหนเนาะครับ ตกบ่ บ้านอ้วนตกเกือบทุกมื้อเลยพี่น้อง สุดเท่านั้น ขมอำลำพี่น้อง ลุงอ้วนฝากเพจใหม่นำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะโพสต์ไว้หน้าเพจครับ เพจใหม่ เพจสำรอง มา มา ผักอะไร ช่วยขับถ่าย แกงเขียดกินหน้าห้อง บรรยากาศดี กินหยังก็แซ่บ <laughs> มะระคุยเลยพี่น้อง เนาะ ฝนมาแล้วพี่น้อง ถ่ายคลิปมื้อใดก็ลุ้นนะฝน พี่น้อง พี่น้อง โอ้ สุดเท่านั้นครับ มื้อนี้กับเมนูง่ายๆ ครับ ง่ายอีกแล้ว <laughs> ก้อยขมครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวลุงอ้วนแบบกินต่อบ้านครับ ฝนมาแล้วเนาะ อ่ะ จังไหนผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอ้วนด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ปูนปูน